เปิดศึก วิมานหนาม ภาพยนตร์ที่ยากและท้าทายที่สุด ถือเป็นหนังไทยเรื่องใหม่มาแรงและกระแสตอบรับปังสุดๆสำหรับ วิมานหนาม ภาพยนตร์ดราม่าทริลเลอร์จากค่าย จี ดี เอช และใจสตูดิโอซึ่งได้ วันวันฤดีพงษ์สิทธิศักดิ์ โปรดิวเซอร์ที่เคยฝากผลงานไว้ในภาพยนตร์ ฉลาดเกมโกง และหลานม่า มาร่วมงานกับบอสนฤเบศกูโน่ผู้กำกับที่โด่งดังจากซีรีส์ แปลรักฉันด้วยใจเธอ และยังได้ทีมนักแสดงคุณภาพมาร่วมเชิดเฉือนบทบาทกันอย่างเข้มข้น ทั้งเจฟซาเตอร์ อิงฟ้าวราหะ เต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์ เก่งหฤษฎ์บัวย้อยและสีดาพัวพิมล โดยวันฤดีโปรดิวเซอร์กล่าวว่า สำหรับหนังเรื่องแรกของบอส เราพยายามผลักดันให้เขาเลือกทำในเรื่องที่อิน แล้วก็มี passion ที่สุด ซึ่งบอสมี big idea ว่าอยากให้เรื่องราวในหนังเกิดขึ้นที่สวนทุเรียน ซึ่งพอมีคำว่าสวนทุเรียนในฐานะโปรดิวเซอร์รู้เลยว่า production ต้องอลังการแน่ๆ เพราะต้องไปถ่ายทำกันที่ต่างจังหวัด ลงพื้นที่ไปถ่ายที่สวนทุเรียนจริงๆ ถ้าเราพูดถึงทุเรียนเราจะนึกถึงภาคตะวันออกที่จะมีสวนทุเรียนเยอะ แต่บอสเขาเลือก location เป็นแม่ฮ่องสอน ซึ่งทำให้มันดู exotic ขึ้นไปอีก เพราะทุเรียนภาคเหนือปลูกยาก เหตุที่เลือกสิ่งที่มันยากเพื่อเป็นการเล่าว่าตัวละครต้องเจอกับสภาวะยากลำบาก ทุกคนรู้ว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีราคาแพง เพราะฉะนั้นการใฝ่ฝันจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียน มันต้องใช้เงิน แต่ถ้าทำสำเร็จคุณก็จะมีฐานะที่ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันทุเรียนก็เป็นผลไม้ที่ใช้เวลาในการปลูกยาวนานมาก คุณจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวอะไรได้เลย ต้องรอให้ทุเรียนโตครบ ห้า ปีถึงจะเริ่มมีผลมีเงินกลับมาได้ เราคิดว่าเงื่อนไขของทุเรียนเหล่านี้มันเหมาะกับตัวละครในเรื่องมากๆ คนสองคนที่รักกันและร่วมสร้างอะไรมาด้วยกัน ห้า ปี เมื่อถึงวันที่กำลังจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่ลงแรงมาด้วยกัน ดันเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตขึ้นมา แล้วความฝันมันสลายไปเลย เพราะสิ่งที่เขาร่วมสร้างกันมาต้องตกเป็นของคนอื่นตามกฎหมาย มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าทำไมชีวิตมันเจ็บปวดแบบนี้ ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ มันทำให้เชื่อว่าตัวละครอยากจะเอาคืน เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลย อยากจะสู้กลับ ซึ่งนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็น เจฟ อิงฟ้า แม่สีดา เต้ยหรือเก่งเล่นได้เข้าถึงบทบาทมากๆสุดท้ายขอฝากหนังวิมานหนามไว้ด้วยนะคะ อยากให้ไปดูกันว่านักแสดงแต่ละคนเขาทำถึงกันขนาดไหน